สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากอรรถกถาสิคาลชาดกนะคะ ว่าด้วยเรื่องการแสร้งตายนะคะ เป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากเกี่ยวกับสติปัญญา การหลอกลวง แล้วก็มีความเชื่อมโยงที่แบบ ไม่น่าเชื่อเลยกับบุคคลสำคัญในพุทธศาสนาด้วยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาสกัดแก่นความรู้ข้อคิดดีๆ จากชาดกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องราวชาดกนี้ก็คือเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะครับ ตอนที่ท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ซึ่งก็จะสอดแทรกข้อคิดหลักธรรมต่างๆนะครับ เรื่องนี้ เกิดขึ้นนานมาแล้วครับ ที่กรุงพาราณสี ช่วงนั้นเหมือนจะมีงานมหรสพใหญ่ คนก็ดื่มสุรากัน เยอะมันพิเศษนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วเรื่องมันเริ่มจากกลุ่มนักเลงสุรากลุ่มหนึ่งที่แบบดื่มกันจนเนื้อหมดเหล้ายังเหลืออยู่ คนหนึ่งในกลุ่มก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา อาสาจะไปหาเนื้อมาเพิ่มให้เพื่อนๆ
ครับผม
แต่จะไปหาที่ไหนล่ะคะ ดันจะไปที่ป่าช้าค่ะ แล้วก็แกล้งทำเป็นตาย หวังจะล่อหมาจิ้งจอกมาจับกินเป็นกับแกล้ม ฟังดูเป็นแผนที่แบบ บ้าระห่ำแต่ก็แฝงความเจ้าเล่ห์อยู่นะคะเนี่ย
ใช่ครับ กะจะหลอกจับง่ายๆ แต่บังเอิญว่าในป่าช้าแห่งนั้นนะครับ มีพญาหมาจิ้งจอกอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นนั่นเอง ท่านอยู่กับบริวาร พอพระโพธิสัตว์เห็นชายคนนั้นนอนนิ่งๆ ถือไม้พลองอยู่ข้างตัว ก็เอ๊ะ ชักสงสัยว่าตายจริงหรือว่าแกล้งตายกันแน่
อืม
ท่านก็เลยใช้วิธีที่หลักแหลมมากครับ คือค่อยๆเดินเข้าไปทางใต้ลมก่อน
อ๋อ ดมกลิ่นเอาเหรอคะ
ครับผม ดมกลิ่นดูก่อน แล้วก็รู้เลยว่าชายคนนี้ยังไม่ตายแน่นอน กลิ่นคนเป็นมันฟ้อง
โห ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจจริง ๆ คือท่านไม่ได้ผลีผลามเข้าไปเลยนะคะ แต่มีการตรวจสอบก่อน
ถูกต้องครับ ท่านต้องการจะสั่งสอนแล้วก็ทำให้ชายผู้นั้นอับอายด้วยที่มาหลอกกัน ก็เลยลองเดินเข้าไปอีกทีหนึ่ง คราวนี้ลองงับคาบที่ปลายไม้พลองที่ชายคนนั้นถืออยู่ แล้วค่อยๆดึงดูครับ
อ้าว แล้วเป็นไงคะ ชายคนนั้นทำยังไง เขาต้องแกล้งตายอยู่นี่นา
ปรากฏว่าชายคนนั้นยึดไม้พลองไว้นั่นเลยครับ ไม่ยอมปล่อย อาจจะด้วยสัญชาตญาณหรือความหวงก็แล้วแต่
อือหือ
แล้วก็กล่าวเป็นคาถาหรือบทร้อยกรองสั้นๆนะครับ ความหมายก็ประมาณว่า แม่ ท่านนี่แซงตายได้เหมือนจริงนะ แต่พอเราดึงไม้พลอง ท่านกลับยึดไว้นั่นเลย คนตายที่ไหนเขาจะทำแบบนี้กัน
โอ้โห เหมือนเป็นการจับโป๊ะด้วยวิธีง่าย ๆ เลยนะคะเนี่ย แสดงว่าถึงจะแกล้งแต่จิตใต้สำนึกมันก็ยังทำงานอยู่ ยังมีความยึดติดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเผยธาตุแท้ออกมา พอรู้ตัวว่าถูกจับได้ นักเลงคนนั้นก็โกรธจัดเลยครับ ลุกพรวดขึ้นมาทันที แล้วก็ขว้างไม้พลองนั่นแหละ ใส่พญาจิ้งจอก
อ้าวทำร้ายกันเลยเหรอคะ แล้วโดนไหมคะ
ไม่โดนครับ ขว้างพลาดเป้าไปพญาจิ้งจอกหลบทัน ท่านก็ไม่ได้ตอบโต้ด้วยความรุนแรงนะครับ แต่หันกลับมากล่าวเตือนสติแทน พูดประมาณว่าถึงวันนี้ท่านทำร้ายเราไม่สำเร็จ แต่ด้วยเจตนาชั่วแบบนี้ต่อไปคงหนีกรรมไม่พ้นต้องไปใช้กรรมในนรกแน่ๆ
อืม
และท่านก็พาบริวารหลบหนีไป ทิ้งให้นักเลงคนนั้นกลับเข้าเมืองไปมือเปล่าเลยครับ
โหเรื่องเหมือนจะจบแค่นี้นะคะ แต่จริงๆแล้วจุดสำคัญมันอยู่ตอนท้ายที่พระพุทธเจ้าท่านมาเฉลยที่หลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือส่วนที่เชื่อมโยงเรื่องราวในอดีตชาติมาถึงปัจจุบันของพระองค์เลย ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องนี้จบ พระองค์ก็ตรัสเฉลยว่า นักเลงสุราคนนั้นน่ะ กลับชาติมาเกิดเป็นพระเทวทัตในปัจจุบัน
อ๋อ พระเทวทัตที่เป็นพระญาติแล้วก็พยายามจะปองร้ายพระพุทธเจ้าอยู่เรื่อยๆน่ะเหรอคะ
ครับผม คนเดียวกันเลย ส่วนพญาหมาจิ้งจอกในชาตินั้น ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือตัวพระองค์เองในอดีตชาติ
อย่างนี้นี่เองค่ะ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนภาพสะท้อนเลยนะคะว่า ความพยายามของพระเทวทัตที่จะทำร้ายพระพุทธเจ้าเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ในอดีตชาติแล้ว แล้วก็ล้มเหลวมาตลอดเหมือนอันไม่เคยทำสำเร็จเลย
ถูกต้องครับ มันชี้ให้เห็นเลยว่าสติปัญญา ความรอบคอบ ความดีงามเนี่ยย่อมเป่าชนะเล่ห์เหลี่ยม หรือความมุ่งร้ายได้เสมอ และการคิดร้ายต่อผู้มีคุณธรรม สุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเอง อย่างที่พระโพธิสัตว์เตือนเรื่องนรกนั่นแหละครับ
สังเกตการไม่ด่วนตัดสินใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ชัดเจนเลย คือการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบด้าน อย่าเพิ่งเชื่อแค่สิ่งที่ตาเห็น ต้องรู้จักสังเกตทดสอบเหมือนที่พญาจิ้งจอกทำคือดมกลิ่นก่อน แล้วก็ลองดึงไม้พลองดู แล้วก็ยังสอนเรื่องผลของกรรม หรือกฎแห่งกรรม ผ่านคำเตือนของพญาจิ้งจอกนั่นแหละครับ และอีกอย่างคือ แม้แต่การแสร้งทำก็อาจจะเปิดเผยตัวตนจริง ๆ ออกมาได้ ผ่านการกระทำที่เราไม่รู้ตัว อย่างการเผลอยึดไม้พลองไว้นั่นไงครับ
เป็นแง่คิดที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ ทดสอบง่ายๆ ของพญาจิ้งจอกนี่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากให้ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีสถานการณ์ไหนบ้างไหม ที่บางทีสิ่งที่เราเห็นภายนอก มันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แล้วเราจะเอาบทเรียนเรื่องการสังเกต การทดสอบง่าย ๆ แบบพญาจิ้งจอกเนี่ยมาปรับใช้เพื่อให้เรามองทะลุสถานการณ์เหล่านั้น แล้วก็เข้าใจอะไรๆได้อย่างถูกต้องมากขึ้นได้ยังไงบ้าง